เรื่องถนนผี เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณเอ เมื่อ 5 ปีที่แล้ว
ตอนที่คุณเอยังเป็นกู้ภัยจิตอาสา ที่ได้นำมาเล่าสู่ในรายการ เดอร์โกรสเรดิโอ
วันนี้ทางรายการจึงขอนำมาเล่า
ในรูปแบบของทางรายการ เที่ยงคืนผีออก ว่ามันจะน่ากลัวและน่าขนลุกแค่ไหน ในคืนที่เกิดเรื่องนั้น ตรงกับวันศุกร์ที่ 13
ซึ่งถ้าตามความเชื่อแล้ว เป็นวันที่ไม่ค่อยจะมีคนออกไปไหน
วันนั้นคุณเอได้เข้าไปในที่ทำงานช่วงเย็น ก็ได้นั่งคุยกัน
ว่าวันนี้จะรีบกลับบ้าน เพราะไม่อยากกลับดึก มันเป็นวันศุกร์ มันอันตราย ที่บ้านนั้นเขาเป็นห่วง แต่ถ้าดึกมากแล้ว
ก็นอนที่ทำงานไปเลย
พอนั่งคุยได้สักพัก ก็มีว40เข้ามา มันเป็นอุบัติเหตุรถชน ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ทั้งคู่นั้นหมดสติ ซึ่งเป็นเคสสุดท้ายของวันเลยก็ว่าได้
ประมาณเกือบ 5 โมง
ทุกคนก็นั่งรถกู้ภัยไปที่เกิดเหตุ และก็รีบ CPR ปั๊มหัวใจช่วย อยู่ประมาณพักใหญ่ๆ และแพทย์เวรก็แจ้งว่า ทั้งคู่นั้น เขาได้เสียชีวิตลงแล้ว และกว่าจะเคลียร์ของรอญาติญาติเสร็จ ก็เลยไปราว 2 ทุ่มกว่าๆ ทุกคนยังอยู่ในที่เกิดเหตุ ยังไม่ได้ไปไหน และแล้วก็มีเคสซ้อนเข้ามา รถพยาบาลกับเด็กอาสาอีกกลุ่ม จึงได้ไปในที่เกิดเหตุทันที จึงเหลือแค่คุณเอกับเพื่อน และก็รุ่นน้องอาสาอีกคน กับรุ่นพี่อาสาที่ทำงานประจำ คุณเอกับอาสาอีก2 คน ก็เลยได้รับหน้าที่ไปกับรถพยาบาล เพื่อไปส่งศพที่นิติเวชจังหวัดใกล้เคียง โดยพี่ๆกู้ภัย นั่งอยู่ข้างหน้า3 คน ส่วนคุณเอและเพื่อนอาสานั้น นั่งอยู่กับศพข้างหลังรถตู้ ซึ่งคุณเอนั้น เขาเป็นคนที่มีประสบการณ์มาค่อนข้างนานแล้ว เรียกได้ว่าการนั่งมากับศพนี้ เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคุณเอไปแล้ว คุณเอจึงได้นั่งอยู่ตรงปลายเท้าของศพ ส่วนเพื่อนๆอาสาดูเหมือนว่าเขาจะกลัว และไม่ชินกับการนั่งมากับศพ เลยให้ไปอยู่ส่วนหัวของศพ เพื่อฝึกให้ชินกับการทำงาน พอนั่งมาได้สักพัก ก็เริ่มเข้าใกล้เขตป่าที่ติดกับอีกจังหวัด เป็นทางที่รอบข้างเป็นสวน ทางจึงมืดมาก และอยู่ดีๆ น้องอาสาที่นั่งมาด้วย กลับร้องไห้หนักมาก และโวยวายขึ้นมา ถามอะไรก็พูดไม่รู้เรื่อง จนพี่ขับรถตัดสินใจจอดรถ เพื่อจะมาถามน้องอาสาว่าเป็นอะไร จู่ๆน้องก็กรีดลั่นออกมา และร้องไห้หนักกว่าเดิม แต่ด้วยความที่ตอนนั้น มันสายมากแล้ว พี่คนขับรถเลยตัดสินใจขับไปส่งศพก่อน แล้วค่อยมาถามน้องอาสาทีหลัง แต่กลับมาถึงที่ศูนย์กู้ภัย ปรากฏว่าน้องอาสา ยังไม่เลิกร้องไห้ และพยายามจะถามน้องว่า เมื่อกี้เป็นอะไร ทำไมถึงไม่มีสติ ทำไมเหมือนเป็นคนที่จิตหลุดโลกไปแล้ว พี่กู้ภัยถามอยู่นาน สุดท้าย น้องอาสายอมบอกว่า ตอนน้องอาสาร้องไห้อยู่บนรถนั้น เพราะกลัวศพ เลยไม่อยากมองหน้าศพ เลยหันไปนอกรถ และจังหวะนั้น น้องมองออกไปที่ริมถนน น้องอาสาได้เห็นเข้ากับผู้หญิง ที่ใส่กางเกงยีนขาสั้นกับเสื้อยืด ยืนอยู่ข้างถนน และตรงนั้นมีแต่สวนกล้วย สวนมะพร้าว ใครจะมายืนในเวลานั้น ที่ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว พอรถวิ่งผ่านไป อยู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งตามรถมา และเหมือนจะวิ่งเร็วมาก วิ่งในลักษณะที่แขนขาผิดรูป ขาโกง แขนโกง ห้อยตรงเตง และปากที่ฉีกถึงใบหู และในตอนที่พี่ขับรถจอดรถลงมาถามนั้น ผู้หญิงคนนั้นได้วิ่งมาถึงรถแล้ว แล้วมายืนจ้องหน้าน้องอยู่ตรงนั้น ในลักษณะหัวเข้ามาในรถ ส่วนตัวนั้นอยู่นอกรถ และพยายามที่จะตะเกียกตะกายเข้ามาในรถ ซึ่งจังหวะนั้น คือน้องสติหลุดไปเลย กรีดลั่นตัวสั่น ถามอะไรตอบไม่รู้เรื่อง และตลอดทางนั้น น้องอาสายังบอกอีกว่า ผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาในรถด้วย และจ้องมองน้องตลอดเวลา น้องเลยต้องนั่งชันเข่าก้มหน้าร้องไห้ตลอดทาง พอลืมตาขึ้นมา ก็เห็นว่าขาของผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ที่เดิม น้องเลยก้มหน้าไปจนถึงนิติเวช พอไปถึงนิติเวช ผู้หญิงคนนั้นก็ได้หายไป โชคยังดีที่ขากลับ พี่คนขับรถได้กลับอีกทาง เพราะถ้ากลับทางเดิม น้องอาสาเชื่อเลยว่าต้องได้เจออีกแน่ๆ พอเล่ามาถึงตรงนี้ น้องอาสาเลยบอกว่า ผู้หญิงที่วิ่งตามรถมานั้น ต้องไม่ใช่ศพในรถอย่างแน่นอน เพราะศพในรถเป็นคนที่มีอายุแล้ว และไม่ได้ปากฉีก ทีแรกน้องอาสาบอก คุณเอก็ไม่ได้เชื่อ และคิดว่าน้องอาสานั้นคงกลัวและจินตนาการไปเอง ในตอนนั้นเลยไม่มีใครปักใจเชื่อ จนทุกคนได้รู้ความจริงว่า เมื่อประมาณ 20 ปีก่อนนั้น ถนนเส้นนี้เพิ่งทำได้ใหม่ๆ เป็นถนนสวนกัน2เลน กลางสวนกล้วย มันก็จะมีพวกเด็กแว้นที่ชอบมาขับรถแข่งกัน สร้างความรำคาญให้กับคนในพื้นที่ เลยมีชาวบ้านได้นำลวดมาขึงกลางถนน และมีคืนหนึ่ง มีผู้หญิง3คน ได้นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมาด้วยความเร็ว 2คนแรกนั้นรอด ไม่โดนเข้ากับเส้นลวด แต่ว่าคนที่3นั้น โดนลวดเกี่ยวเข้าปากพอดี และตัดเข้ากรามถึงใบหู พอร่างโดนเข้ากับลวด เลยเด้งกลับไปข้างหลัง ตกข้างร่องน้ำในสวนกล้วย ส่วนอีก2คนนั้นรถล้มและหมดสติ จนรุ่งเช้า ชาวบ้านมาเห็น แต่เห็นแค่หญิง2ราย จนผ่านไป3วัน มีคนมาพบศพขึ้นอืบในร่องน้ำ ซึ่งเป็นศพผู้หญิงคนนั้น ที่มีลักษณะปากฉีกแขนขาผิดรูป เลยทำให้กลุ่มคุณเอรู้ว่า ผู้หญิงปากฉีกที่น้องอาสาเห็นนั้น ต้องเป็นวิญญาณที่เสียชีวิตเมื่อ 20 ปีที่แล้ว และทุกคนก็เชื่อกันว่า สาเหตุที่วิญญาณนั้นยังไม่ไปเกิด เพราะอาจจะยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาลวดมาขึงไว้ จนทำให้เขาต้องเสียชีวิตอยู่ณที่ตรงนั้น เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวของคุณเอ หากเพื่อนๆชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยงคืนผีออกด้วยนะครับ